เห็นอะไรมีดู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 ท่าก็อะไรจะเบียวอะไรกันอะได้
ไม่แล้วลูกธนูมึงอยู่มือซ้ายทำไมมึงมึงไปเอามือขวามันโน้มโน้มหยิบอ่ะ
เอ้า มันเบียวไง มันเป็น recon ไงพี่มันไม่ใช่เป็นธนูยิงคนตายมันเอาไปสแกน
คิดว่าตัวเองเป็นมู่หลานเหรอวะ
มันเป็น recon อะเหมือนฮันโซอะ เหมือนโซว่าเข้าใจปะ
<laughs> กี่แบบพี่เปล่า
อะไรอะพี่
พี่ไปรับโอ๊ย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 
ผมยังไม่สามสิบพี่
โอ๊ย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 
ผมเล่นสามสิบ
กินวิ่งมาดิ ขึ้นดิ
ผมเล่นตะไนพี่
ขึ้นดิขึ้นดิขึ้นขึ้นดิมันยิงได้เปล่าอยากรู้อยากรู้
เฮ้ยโอ้โห
เออไปไปเดี๋ยวหาที่ซุ่มไหม
โอ้ เอ้ยพี่ต้องเจอพี่หยุดตอนนี้
เอายิง เอาเดี๋ยวพี่จับตรงนี้
หยุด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 
เอา
ไม่เห็นละ เอ้ยหยุดหยุดหยุด
บนบนบนสะพานบนสะพานบนสะพาน
ขับพอดี
เออ เออ
เอ้ยพี่หยุดหยุดหยุดจอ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 ด มันเข้าไปในสโมกอ่ะ
เออ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เออ เออติ๊กไปติ๊กไป ไปเปลี่ยนทาง
ขับเลยต้องยิงเองมา ต้องยิงแล้วต้องขับมันก็ยิงโดน
เฮ้ยเก่งจังอะเฮ้ยรถติด
โอ้ยเหี้ย
ไม่เหมือนพับจีนะ พูดตรงนะ
พวกกูโคตรเบียวอ่ะนะ <laughs> กูกับเกย์โคตรเบียวอ่ะ
กระสุนไม่จำกัดเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปช่วยไปโทษก่อน
เอ้ากระสุนจำกัดนี่หว่า
รถเพื่อน เฮ้ยจริงมึงอยู่ตรงนี้แหละเก็บกระสุนตรงนี้แหละเฮ้ยระเบิด
ต้องต้อง อันนี้เกี่ยวกับกระสุนตรงนี้เหรอ
กดแซดนอนเลยกูอะ
กูกด X กูหน่อยดิกดอันติกูหน่อยดิทำยี่อะไรได้ไปแล้วพุ่งไปแล้ว
โดนซะ
อ๋อนั่นน่ะนั่นน่ะมันโอ้ยมันเผาอยู่เอามาพาดเอามาพาด
ใช่เหรอ
มันเผามันเผามันไม่ไม่เชิงมาพาดหรอกมั้งมันเผาอ่ะ
โอ้ยกูนอนอยู่อีกแล้ว
มันเผาทุกคนในบริเวณ
ตอนเราเก็บกระสุนตรงไหนเก็บกระสุนตรงไหน
ไหนวะนอนตรงไหนวะ
มาเก็บเองนี่
โอเค เฮ้ยไม่ใช่ไหนก่อนวะ
กูกูฟื้นแล้ว
เหี้ยมึงไม่ได้อยู่แถวกูนี่
ยิงไม่ตายวะนะ
มึงอยู่นู่น
กูวิ่งไปนู่นมาเรากูวิ่งไปยิงมันมา เดี๋ยวกูเปิดสนามให้
ข้างในมันข้างในนัดยิงนัดเดียวไม่ตายเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกู
ต้องไปหามุมยิงกับเลยเนี่ยต้องเกิดกับคอปเตอร์ใช่ไหม
ไปเกิดได้ ไอ้กูกูวิ่งเข้าแล้ว
เฮ้ยหัวแตก
โอ้โห ไม่ตายว่ะ เข้าทางขวาได้นะเว้ย มันจะมีทางให้ไปทางตรงที่กูตายอ่ะ มันวิ่งเพียบเลย ผมเมดิกกูทำงานดีจัด
อยากเล่นพับจีเลยว่ะ
เอ้ยมีใครช่วยกูได้ไหมทศ
ไหนวะ
นี่อยู่ข้างในอ่ะ
เห็นแต่จีน
ไหนเอาไปก่อน นี่
อ๋อโอเคโอเค
วิ่งวิ่งเข้ามาเลยเคลียร์เคลียร์เคลียร์วิ่งเข้ามาเคลียร์เคลียร์เม
โอ้เข้าไปจะลึก
medic medic เคลียร์ medic กูยิงให้แล้วอ่ะ
โอ้โหเกียร์ก็เฮียแล้ว
<laughs> มันเกิดใหม่แล้วมั้ง
มันเข้าได้มันเข้าได้ทุกทางไอ้เฮียเคลียร์ก็หาละ
กูเก่งอะไรกูกูมาถึงนี่อ่ะเพื่อน
กินกินชุบพี่ได้ปะ กินกิน พี่อยู่ใต้ตีน
ยิงตายตีแล้วพี่
กินกินพี่อยู่ใต้ตีนกิน
medic
แตงเกล
แล้วกิน นาวสนายยิงจอจอทางเข้าอะอย่างมันอะ
เฮ้ยพี่มีอันติแล้วพี่มีอันติแล้ว
เออกูตาย
ไปลูก
สแกนให้พี่สแกนให้
พอดี
พี่พี่ต้องกินสแกนให้ก่อนปะแล้วพี่ค่อยตีปะ
ไม่ทันแล้วพี่สะกดไปแล้ว
พี่เน้นมัน
เพื่อนกูอยู่ไหน
สแกนสแกนสแกน สแกนสแกนเจอปะเจอปะเห็นปะ
โอ้โหสโมกกี่คนวะเนี่ย
เออมองไม่เห็นเหี้ยเลยไม่ได้ไม่ได้สแกนในกินคือกูยิงอะไรไม่ได้เลย
เฮ้อ
ก็คือทีมเราไม่มีใครเล่นสแกนเลยเหรอแบบคนอื่นอ่ะคนในตี้อ่ะ
มันนอนยิงกันบายใจกันจังวะ
คนใน
เหี้ยบนตรงบนเต็นท์เหี้ยอะไรเต็มหมดเลยไปข้างล่างเดี๋ยวไป
ชุบกูด้วยโทษโทษขวาขวาขวากูอยู่นี่
ประชิดเลย
กำลังกำลังกำลัง
โอเคโอเค กำลังไปกำลังไป
กูเอ้ยโอ้โหวิ่งหน้าตั้งมาเลยเหี้ยก็ตึง
เว้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิง
ไม่คานหนีเลยกูปุ๊บ ปวดเข้าคานกันอะเกมเนี้ยหรือว่าเขาเฮ้ยโทษไม่
โอ้โห ไอ้เหี้ยบนเต็นท์บนเต็นท์มันมีคนบนเต็นท์เหลืองอะ
ไม่ อุ้ยแล้วคอปเตอร์ทำไม
จัดการมันเพื่อน
ปิงหน่อยได้ไหมพี่พี่พี่เห็นตรงไหนพี่ปิงหน่อยดิมองมองไม่เห็นอะ
เป็นยังไงวะ
เออเป็นไงวะ
กดกด looking อะกดตะกอเมาส์
กดแล้วกดอีกอย่างนี้
กดตะกอเมาส์อะกดคลิกอะ มันจะชี้
ไหนวะทำไมกูอ๋อนั่นนะ
นี่คือ
ในเต็นท์อะกินสแกนไปในเต็นท์เลยได้ปะเยอะมากอะ
ได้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 มีมีสแกนไป
บนเต็นท์ด้วยบนเต็นท์ด้วย กำลังจะมี
มามี
ulti กำลังจะมี ulti แล้ววะ
โอ้ยระเบิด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 
ใส่แม่งได้นะเนี่ย โอ้โหแต่โดดขึ้นไม่ได้
พี่ดูต้องเอาตอนไหนไปเล่นตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยพี่พี่จะล้วง
โอ้ยอะไรเนี่ย
อุ้ยโอ้โห ชุบหน่อยได้ป่ะชุบหน่อยได้ป่ะพี่ต๊อด
ไหนคิดวะ โอเคเห็นแล้ว
โอเคมีคนชุบละ มีคนชุบมีคนชุบละ
โอเคโอเค เข้าเต็นท์ดีกว่าวะน่าจะมัน
skill วิ่ง cooldown นานหรอ
เฮ้ยกูมี ulti แล้วนี่วะไปลูก
อ้า
เราสแกนกิน ยี่สิบวิได้ไหมพี่มันแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยใครโทษโทษโทษตรงนี้เคลียร์ <laughs> กูอยู่ข้างหน้ามึง ไม่มีใครชุบกูเลยเหรอวะ
มันมีต้องมีสแกนมีสแกน
เออ นอนกันรัวๆครับตรงนี้ ก็ได้ก็ได้ก็ได้
สแกนสแกนสแกน
การไปหาพวกนี้ก่อนดีกว่า ระเบิดเพียบเลยตรงนี้ โอ้โหสโมก โอ้
เฮ้ยมันอยู่นะเกมนี้ได้อยู่นะ
โอ้โอ้โอ้ มองไม่เห็น
เริ่มไม่แหลกก็ต้องพี่ต้นเนาะ
แหลกไหมยังแหลกอยู่ไหม
ไม่แหลกกันเนาะ ไม่นะเราไม่เรา
แหลกแหลกโอ้โห แม่งกูมาอยู่กลางดงเลงเลยวะ ไม่หายแล้ว มีคนพอจะมา
กินได้
โอ้
ชุบได้ปะ
ได้สามสิบเฟรมอ่ะกินเลยไม่แหลก
โหหน้ากูพอดีกูตกใจหมด
มี medic อยู่นี่หว่า
เฮ้ยต้องมีปืนพกนี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งไปทางพวกมึงอะ
ระยะใกล้เนาะ
กิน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 พี่นอนอยู่นี่กิน กลับมากลับมากลับมา
เยี่ย medic กูล่วงไปแล้วชิบหายแล้ว
จะยิงกูทำไมเนี่ย
พี่ระเบิด
สมกไปแล้ว
เฮ้ย medic สุดยอดมาก
ยังแหลกเดี๋ยวพี่ทศคิดว่าแบบกินได้สามสิบเฟรมไหมล่ะมันเลยดูไม่ค่อยแหลกมากแล้ว
ของพี่ยังหน่วงๆนะยังหน่วงๆไม่เชิงแหลกแล้วตอนเนี้ยแต่หน่วงมาก
อืมหน้ามันหน่วงหน่วงแบบมันหน่วงบางทีอะ แต่คนเยอะเกินอะมันก็หน่วงนะ
โอ้
เออ
เพราะว่าโอ้โหเพิ่งเกิดมาเมื่อกี้
เดี๋ยวพี่ชุบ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  พี่สมกให้
แต่กินแต่กินได้สามสิบเฟรมไงพี่เลยไม่
เล่นเกมสี่ห้าคนยังแหลก
มันสแกนนะพี่
เฮ้ยใครนอนอ่ะ
อุ้ยระเบิดลอยมาเต็มเลยพี่กอง
โอ้โหยังแต่ระเบิดควันเนี่ยนะ
ไม่ในเต็นท์ยังยึดเต็นท์ก่อนได้ปะ
เต็นท์เหลืองเหรอ
พี่ออกซ้ายมาแล้วดิ
ไม่งั้นจีรอเล่นเกม
ใครใช้ skill อะไรเนี่ยโอ้วิ่งโคตรไว
อุ้ยหัวหัวฟู ล้มล้ม เนี่ยเล่นด้วยกันไหมเนี่ย
เล่นด้วยกัน
ใครอยู่ใกล้น้องบ้างใครอยู่ใกล้ใครอยู่ใกล้น้องบ้างขึ้นมา เอาใครไม่ใช่เจอข้างบนหนอไม่ใช่นัว
เออขึ้นเต็นท์มาแล้วกูอะ
อีกแป๊บนึงมีสแกนไปแล้ว
โอ้ย
โอเคโอเค
หน้าเหมือนไอ้กีนกูก็นึกว่า
แต่มันอยู่ในเต็นท์ทั้งนั้นเลยอะ
ขึ้นเต็นท์ยังไงวะพี่
เอื้อ
ไปขึ้นเต็นท์ยิงง่ายอยู่
โอเคโอเค
กิน
พี่
ดัก
กินกินกิน
เล่นสไน
คนมาเกิด
กินกินพี่นอนอยู่ตรงนี้พอดี
ขึ้นเต็นท์เหรอ
โอเคลงแล้วละ
ไหนวะ
นอนละลงแล้วลงละ
โอ้ยฟรีฟรีฟรีกินมากินมาบนเต็นท์ฟรี
พี่น้องพี่น้อง เอ้ยได้พี่
เฮ้ยโทษมึงชิวจังอะ
เนี่ยเล็งเล็งล็อกประตูอะล็อกประตูไว้อะโคตรมัน นอนได้ปะนอนดีกว่า
นอนพี่นอนนอนดีนอนดีนอนดี
เออ
มีมีสแกนพี่มีสแกน
มันไปทางอื่นหมดมันไปทางอื่นหมดแล้วฝั่งนี้เราเยอะมันไม่กล้าเกิด
มีสแกนมีสแกน
เข้าดีกว่าไปยิงเข้าไปเลยไป
ยิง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 โดนอ่ะดิพี่ไม่ยิงโดนกันอ่ะปืนไม่มี
อันนี้ไม่ได้ชิ
โหหน้ามืดตรงนี้
ชิวชิวกินกินกินเปิดแบบนั้นหน่อยดิ
กูดาวกูดาว skill อะพี่กดกดไปเลยไปเลย
มองไม่เห็นเหี้ยเลย
โอ้ระเบิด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 
นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นปะ
มีแต่ระเบิดเนี่ย เฮ้ยเอ้ยสโมกก่อน
เฮ้ยขวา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  ตาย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 
บุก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 
ไอ้ไอ้นี้มันไม่แน่ใจว่าไอ้ยู
กูซัดระเบิด
เอ วี นี่คือการการระเบิดเปล่าไม่แน่ใจถ้าเป็น Call of Duty มันคือการระเบิดอะ
กันแดดเปล่ากันแดด
กันแดด
อ๋อมันก็ต้องเล่นตรงนี้กับพี่ต้องยิงคนอยู่เนี่ยเต็มอะ
แล้วแล้วตรงนู้นอยู่กันลืมอ่ะ
ต้องเดินถูกแล้ว ถ้ามีคนอยู่ตรงหน้าประตูเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย repair attack คืออะไรอะ
รอรอ รอรอเราเราเรายึดจุดได้แล้วเรารอรอรอจุดใหม่
นี่คือเราเป็นฝ่ายบุกเหรอ
ใช่
อยากฝ่ายกันบ้างว่ะฝ่ายบุกกลัว
เฮ้ยมันปีนขึ้นไปข้างบนน่ะห่วยเมื่อกี้
แม่งมีคน อุ้ยบนข้างบนข้างบนมันจะตายมันจะตายมันจะตาย
อ๋อเออเออกูเคยโดนจากข้างบนนั้นยิงแล้วด้วยไอ้ที่มัน
ใครอยู่ข้างหน้าเนาะ
เล็งไว้ยิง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 จากการนี้ข้างบนอ่ะ
ปีนขึ้นเคนเนี่ย
บนยอดอ่ะ
เอ้ยเอ้ยมันปีนขึ้นไปครับอยากอยากปีนขึ้นไปบนเคนบ้างอ่ะ
นี่มีมีมีฝั่งเราก็มีเนี่ยกูขึ้นแล้ว มันมี zipline อยู่
หาเสาอ่ะพี่ zipline ไปหาเสาไม่เจอว่ะ
โอ๊ยกูโอ้โหเกือบตาย
ถ้าโดดลงไปกูตายไหมเนี่ยเออ ไม่น่าทักเลย
เนี่ยกับจอนวีกับตอนเนี้ย
ฝั่งนู้นมันก็มี snipe โอ้
มันขึ้น zipline แล้ว
ชุบหน่อยเพื่อน
เฮ้ยกูกระตุกโอ้ยโอ้ยโอ้ยตัว
ขอบคุณมาก
มันมี sniper บนอาคารอะกินดูหน่อยได้ปะไอ้เหี้ยกูโดนหลายรอบแล้ว
มันมันอยู่มันอยู่มันอยู่ในกระจกอ่ะ มันชอบไปนั่งขอบกระจกเอ้ย
เออ
โอ้โหระเบิด
ตายตายตาย
ตอนอ้อมอ้อมอาคารมาอ้อมหลังมานี่อ้อมหลังมา
โทษโทษกูตายแล้วข้างในเพียบแล้วข้างในเพียบมึงมึงเข้าหลังได้มึงเข้าหลังได้มันมันมองข้างหน้าอยู่ มึงเห็นตรงนี้กูตายไหม อะไรมันอยู่มันอยู่แถวหน้ากู
ขึ้นหาน้องแต่น้องอยู่สูงกว่ามันหรอก
เอ้ย สวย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  <laughs> พี่รถ stealth อ่ะ
เหี้ยเข้ามาแล้วว่ะ
เย้พี่รถ stealth อ่ะ
เฮ้ยเพื่อนเราเข้า
กูกูอยู่หลังมึงกูอยู่หลังมึงกูอยู่มึงกูอยู่กับมึง
ไอ้เพื่อนเราเข้ามาก่อนอีก ไอ้เพื่อนเราอยู่ก่อนแล้วไอ้เหี้ยก่อน
ไม่รู้กูเห็นมึงวิ่งมาประเดี๋ยวเมื่อกี้โคตรเท่อะจังหวะโคตรดีอะ
ไอ้เหี้ย หมอควันที่ไป โหกูมาลึกมากเลยอยู่หน้าบ้านเขาแล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
ช่วยด้วยมีใครจะช่วยไหม
ไหนวะทุด
เออมันเกิดกันตรงนี้เต็มเลย
พี่
ไหนวะเพื่อนกูอยู่ไหนเนี่ย
เก็บตรงไหนอะ กระสุนหมด
นี่เด้งยิงอัดประตูกันมันเลยนี่
อ๋อกูเห็นแล้วกูกำลังไปกูกำลังไป ใกล้กูใกล้กูกูเห็นแล้ว
อ้าว
เออไม่ต้องรีบชุบไม่ต้องรีบชุบยิงอัด
แล้วก็โดดตก ก็แล้วก็โดด
ยิงอัดประตูไปเลยยิงอัดประตู
กูมีควันกูมีควันกูมีควันน้องแม่งกลัว
โอ้
ขึ้นมา
แม่งเพื่อน เพื่อนแม่งยิงอัดประตูกันอย่างมันอ่ะ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนกูโดน
หลบขอบหลบขอบเออ
โอ้โห
เอ๋
ไม่ไหวมันเยอะเกิน
มึงมาทำไมตรงนี้เนี่ยเพื่อน
กูเดินกูเดินไม่ถูก ไปเกิดดีกว่า
พี่มาเกิดมาเกิดที่น้อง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 
เพื่อนน่าจะมายาก
กิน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 เอ้ยเกิดได้ปะ
เกิดที่น้อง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 
ไอ้เด้อเด้อเกิดได้กินเนี่ยไอ้กินเกิดข้างหลังตรงนี้เราตายกันอ่ะ
ว่า
อ้าว
พี่จะคือชุบบ้างเลย
เนี่ยกูมาแล้ว โอเคเอายังมาถึงได้จุ๊บเลย แป๊บนึงกิน
ไปไปกูคุ้มกันฮะ
โอ้โหเยอะเยอะบอลไม่ใช่น้อย
ไม่ใช่น้อยก็แปลว่าเยอะไปไป หนึ่งศพ
เยี่ยเป็นฝูงเลย
เออ
แล้วไม่ให้
ไปกินไปกินมาทำอะไรเนี่ย
พี่พี่ชุบน้องก่อนดิ
ตายแล้วกูตายแล้ว เหลือเท่าไหร่ ชุบกินชุบกินชุบกิน
แป๊บนึงกินเยอะสัตว์เลย
พี่สมอง
เออ
ไม่มีอ่ากูล่วงด้วยแหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าน้องอย่าน้องไปเดี๋ยวน้องเกิดไปชุบพี่เองไม่ต้องกลัวไม่ต้อง
<laughs>
โดน sniper โดน
กลัวพี่
sniper
พี่พี่อยู่ในมือน้องแล้ว
ได้เหรอวะ
อ้าวไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ถ้านอนอยู่ไม่ได้กินเลย
โอเคไม่เป็นไร
กินอัพกินอัพกินอัพ
คิดว่าเลย
พี่พี่ใครก็ได้ตุ๋ยตุ๋ยตุ๋ยต้องอยากขึ้นเคนอะถ้าน้องขึ้นอยู่ข้างบนอะไม่มีใครไหวกับน้องนะ
ไปเดี๋ยวพี่แบกกิน
โอ้ไม่เลยเอ้ยพี่มันเขียนว่าอยู่ออกจากการ battle นะพี่
ไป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 เออเออ
เนี่ยเราอยู่
เออต้องหาทางเข้านี่เลี้ยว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 โอ้ชิบหาย
ทันเหรอวะ ทันเหรอวะพี่
ไม่ทันไม่ทันกูกลับก่อนเลยกูกลับก่อน
พี่
ไอ้เหี้ยหนีทหารไอ้สัตว์
ไอ้ทศไอ้ทศ ไอ้ทศกลับคนแรกเลยไอ้เหี้ยทศกลับคนแรกเลย
เหี้ยไอ้พวกหนีทหาร
พี่พี่มาทีสองมาทีสองมาทีสองพี่มาทีสอง
ไอ้ทศหนีอย่างไวอะเมื่อกี้
มาทีสองมาทีสอง
ไปดีไปดีเราเราวิ่งสไลด์เราวิ่งสไลด์เราวิ่งสไลด์มันไม่รู้หรอก
พี่พาน้องไป ถ้าพี่พาน้องขึ้นไป zipline ได้เดี๋ยวน้องพาไปเจอตูด พี่กรณ์พี่กรณ์
แล้วเนี่ยไม่ต้องยิงอยู่ มาได้นะมาได้นะ
การหาหารถหาหารถไปส่งน้อง zipline หน่อย
เดี๋ยวพี่เรียกให้เอา เดี๋ยวยึด
พาน้องไป zipline ข้างหลังมันนะ พี่กรณ์พาไปหน่อยได้ไหมต้องการรถอ่ะต้องการคนขับอ่ะต้องได้กระโดดลง
แป๊บนึงกิน พี่ล่าคนโอ้โหเพียบเลย
ขับเองไม่ไหว พี่กอนอยู่ไหนพี่กอนอยู่ไหนไปพี่กอนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่รีไปนึง
ไอ้ที่มันอยู่ฝ่ายนู้นน่ะพี่กอนพี่กอนลองด้วยดิ
อ๋อมึงยังไม่ถึงอีกเลย
เอาชนถูกกันทำไมเนี่ยนั่นน่ะพี่
ขึ้นมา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 
น้องเอ้ย เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นแดงๆอ่ะข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ยจริงๆเนี่ยเออนี่แหละขึ้นมาเป็นตรงนั้นเนี่ยน้องจริงไง
เออแล้ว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  ไปเว้ยลุยบุตรลุยนี่หนึ่งยิงยิงยิงมันขึ้นหนีทหารกิน
เฮ้ยพี่กรณ์ เฮ้ยมันขึ้นหนีวะ
กินยิงไปก่อนกินยิงไปก่อนยิงไปก่อนฝั่งมันไง
ว้าพี่กรณ์ขับออกขับออกขับออก
ขับเข้าดิอ่ะขับเอ้ยมันชนทำไมวะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหนีทหารวะ ถ้ามันอยู่มันอยู่โซนใครอะ
มันไม่ให้ไปไง โซนโซนศัตรูเกินไปไง จบแล้วกินแผนแผนมึงแตกหักแล้ว
ใช่หรอ
ทดไปหาทศแล้ว
แล้ววาร์ปลงพี่ทศไม่ได้วะ
กดแล้วต้องรอแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยมันเอารถถังมาเลยเฮีย
เมื่อกี้กูก็เอารถถังมาเหมือนกัน <laughs> ตายอย่างไร้ค่าไอ้หวายรถถังเมื่อกี้ เฮ้ย นอนมันเลยนะมึง
พี่เจอสูตรน้องนี่ ถ้าพี่เกิดมาพี่เจอแบบสูตรน้องเตียนอะ
ข้างในนี้เราเรายึดได้แล้วเว้ยเรากำลังชนะ
ว่า น้องกระโดดตกตายพี่
ข้างนอกยิงโคตรมัน เฮ้ยเอ้ยโอ้โหกูโดนอะไรอ่ะก่อนกูล่วงแล้ว
เดี๋ยวกูไปแป๊บรอแป๊บ
โดนประชิดโดนประชิด
เอากูเห็นแล้วมันอยู่ข้างบน แหมมึงยิงเพื่อนกูทำไมไอ้สัตว์
มาเจอพวกพี่แล้วพี่
นี่มันอยู่ที่ศพกูเลยนี่
มึงยิงเพื่อนกูทำไม
อ๋อหลัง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 
พี่โดนเสร็จยังเนี่ย
เรียบร้อย
ไม่พี่เราลืมหรือเปล่าว่าเราเล่นโหมดอะไรนี่เราเล่นโหมดโนนะไม่ใช่หรอ
ไม่เราก็ต้องยึดอยู่ดีแหละ
โนลิมิตไม่ใช่หรอ
ต้องยึดให้จบอยู่ดี
ไม่มันก็ไม่มีวันจบไง
อืม
จบมันจบกูสโมกกูสโมกให้ ฮิวก่อนฮิวก่อน
พี่แต่มัน คือตรงไหนพี่
โอ้ยมองไม่เห็น
อุ้ยไอ้เหี้ยกูยิงแบบ <laughs> ทะลุควันตายห่าเลย
มึงเก่งจังอะ โดนกู
เนี่ยอยากได้ปืนกล้องนี่มันไกลกว่านี้ว่ะ
ซีสองจะเต็มแล้วอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหยิงไม่โดนเลย
โอ้โหตรงกูฟรีมากเหมือนกันว่ะยิงมันเลย
ซีสองได้แล้วใช่ไหมเนี่ยเหลือซีหนึ่งไปไปช่วยไปช่วยฝั่งรถไปช่วยฝั่งรถ
ไม่อยากเล่น เอาตรงนี้ก่อนเถอะพี่ไม่ไหวนะถ้าถ้า
ตรงตรงนั้นมันได้แล้วอะ
น้องเกิดใหม่แล้วน้อง น้องเปลี่ยนปืนน้องเป็นปืนกลละ
เรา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 ต้องเอาข้างหลังเว้ยเราต้องไปไปไปฝั่งหลัง
มันยัง
ไป
เมื่อไหร่มันจะจบเนี่ยไอ้เหี้ยปืนกูเวลร้อยแล้วมั้งไอ้สัตว์ยิงอยู่เงี้ย
ยิงจนช่ำอ่ะบอกเลย
โอ้โหคนมันเลงเยอะว่ะแถวนี้กูคิดว่า
เรามาสปาวซีสองได้นะ
เกมนี้มัน สรุปไม่มีใช่ไหม Battle Royale มีแต่ Warfare
มันเป็นเกม Warfare อะ
แต่มันอยู่นะเริ่มมันแล้วตอนเนี้ยจากที่แรกๆโวยวายอยู่
อืม
คนเคนว่ะได้เห็นปิงกูปะ
เออ ลงแล้วลงแล้ว
ต้องลืมใช้ skill ไว้นะต้องเล่นพนายเพลิน เปลี่ยนปืนแล้วมาต้องนัวบ้าง
โอ้โหกูยิงชุดหนึ่งไม่ตาย กูโดนส่วนกูแตก
เก็บปืนได้ด้วย
เชื่อกูตายปะ
โอ้ ปืนนี่โคตรกากเลยวะไม่เล่นแล้วปืนนี้
เฮ้ยชนะละ
โอ้
เย้
อะไรตอนท้ายเกมไอ้เหี้ย
พี่ต้นรู้ไหมทำไมเราทำไมทำไมมันแหลกพี่มันตอนเนี้ยมัน ping เรา
ทำไม
ping เราร้อยกว่ากันอะ
อืม
เล่นผิดเซิร์ฟกันเปล่าวะ
ยิ่งปิงเยอะมันยิ่งกินสเปคอ่ะ
ping กินร้อยเจ็ดอะ
แต่ตอนต้นเกมมันลื่นจัดเลยนะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไม่ทำ ping ping ต้องร้อยเจ็ดอะเราซื้อเลือกเซิร์ฟผิดกันเปล่าวะ
ปกติเราหัวไปได้เหรอ
เอ้ยไอ้ไอ้ตัว ไอ้ตัวสองหมื่นกว่าไอ้แต้มสองหมื่นกว่านั่นนะชุบกูชุบกูบ่อยมากอะ
ร้อยยี่สิบหกคิวนี่คือสควอตที่ดีที่สุด
แต่รอบนี้กูได้ยิงเยอะอยู่มันมากอะ
ไหนตีเรา
อู้กี่คิววะ
เฮ้ยพี่ทศหมื่นสองกูไอ้กีนี่พอๆเลยไอ้ทศสามสิบห้าคิวยัดเอ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ไงไง
เอีย
เหี้ยคิวหนึ่งหนึ่ง
ร้อยสิบเอ็ดคิว
เอซีเลยเอซีเลย
เฮ้ยน้องก็คิวเยอะอยู่นะ
ไอ้เหี้ยตรงนั้นนะโคตรมันเลยของกูอะที่กูบอกพวกมึงว่ากูฟรีอะมันมีคนวิ่งผ่านไปแบบไปอีกจุดหนึ่งใช่ไหมแล้วมันวิ่งเลยกูไปหมดเลยแล้วกูยิง
คิวเยอะอยู่นะพี่
<laughs> ยิงยิง
ไอ้กีเนี่ยไอ้กีนพากูไปหาอย่างเดียวเลยอ่ะ
วิ่งออกมากูยิง
พี่พี่พี่รถเข็น เอาเอา
โอ้ย
เอาออฟสอง
ถุยหลังไม่ได้อ่ะ แม่งเอ้ย
เอาออฟสองรอบเลยสอง
พี่ พี่ต้นพี่ต้นเห็นไอ้รถเคนไหมไอ้ไอ้ตู้รถที่ zipline เข้าไปข้างบนอ่ะแล้วมันมีอันแดงๆอ่ะแล้วกินปีนไปบักข้างบนอ่ะแล้วกินยืนโคตรสูงอ่ะยืนยิงอยู่ข้างบนอ่ะ
อืม
แล้วกินก็คิดว่าเอ้ยจะไปอยู่
กูโดนใน
จะไปอยู่ฝ่ายตรงข้ามซะหน่อยสรุปแม่งไปไม่ได้พี่กอแม่งก็ทิ้งกิน
ทิ้งอะไรเนี่ย
สิบวิตายเลย
รถชน กูกูขี่รถไปใช่ไหมแล้วกูจะขี่กลับอ่ะแล้วกูโดนดักอ่ะแล้วมันก็ระเบิดอ่ะไอ้เหี้ย